พูดเขานี่
เขาให้โคตรงามเลยพี่น้อง
สุกแล้วสุกแล้ว
ใกล้ที่สุกแล้วทุกคนเลย
เดี๋ยวประมาณ3 มื้อ ก็ได้หูดแล้วก็พ้นบ่ตกอ่ะ
ประมาณยัง 3-4 มื้อก็ได้หุ่นแล้วพี่น้องเขา
บรรยากาศยามแรงๆทุกคนเลย <laughs> ก็จะได้น้ำกิน
จักโป้ซะเถอะ
สอง
สองโป้
ระวังเด้อ
ยังยาวเด้อเพื่อจะฮอดน้ำทุกคนเลย
ป้าดทุกคนเอ้ย
เมทาเพื่อนไปก่อน
นี่ นี่ทุกคนฮอดแล้วทุกคน
สบายเด้
สบายป่ะ
สบายทางตักน้ำ
เหมือน สบาย
เบิ่งนี่พี่น้อง
ฮอดแล้ว
น้ำมันออกแต่ก็ยาก
ไหวป่ะแม่เฒ่า เคยตากอยู่เนาะ เอาทุกคนเบิ้งแม่เฒ่าขึ้น
ทางใดเนาะโอ้ไปทางลัด
โอ้ ทางลัด ทางนี้ใครแน่
เส้นทางทุกคนเลย บ่มีลูกสาวมีแต่ลูกชายวินี่ละทุกคนเขตชนบท
แมน
หากใครมีลูกสาวใคร ไปทุกคนเขาบอกกับไป
อ่ะสบายดียามแรงๆ กับซาวเซอร์ซาวซิกมื้อนี้
สวัสดี
บ่ใส่สิพาทุกคนมาเบิ่งวิถีชีวิต สาวลาว ยามแรงๆก็จะอาบเอ้ยบ่แม่นไปตักน้ำบ่แม่นอาบน้ำทุกคน
น่าละ สบายดี
ฮู้เจ้าเซอ
ไก่
สาวเซ็กไปนั่งเนาะในอกหักบ่เนาะสิเกียจเกียจ
ตักเบิ่งตอนแรกก็ต้องไปตักตอนแรกเนาะ
<laughs> สิขี้ขานแล้วบัดนี้
เอาทุกคน
อองเลยแม่
ตามติดวิถีชีวิตสาวลาว มื้อนี้สาวเสอะ สาวที่อีกทีหลายคนเลยก็
บ่เล่าข่าวเจ้าบ่นี่สาวเซ็ก
บ่
ทางได้เล่าเจ้า
แม่ใหญ่พี่น้องแม่นแล้วทุกคน
โอ
ทางหน้าล่ะ
นี่แหละสาวส้วยทุกคนเลยสาวสวยบ้านป่าสามหมู่บ้านปูนมักมี่มื้อนี้มาสองคนสาวเสกทุกคนเลยก็ได้กะให้อีกทีครับชมวิถีชีวิตสาวลาว
โอ้ยบรรยากาศคักแท้เย็นสบาย
เราดำรงชีวิตตักน้ำอยู่ไสพี่น้อง
สาวเซ็กสิไม่เมื่อยสาวเซ็กสิไม่เมื่อย
สบายดี
สวัสดี
เป็นหยังเจ้าคือบ่ได้หาบ
แล้วเราว่า
อ้อเหงาบ่
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยหลายบ่
เมื่อย
โอ
เมื่อคืน้นี้
หนักเติบเด้อทุกคนเบิ่งสาวเซ็กสาวเซอะหั่น มีหลายแนวเลยมีคุมีกระตุกน้องสิ
ยอม
นอนบ่หลับเมื่อคืน
หาบ โอ้ยเด็กออกแห้งหลายเลยทุกคนในมื้อนี้ทุกคน
นอนหลับจ้ะ
โอ้บ้านเจ้าเสือเจ้าเสนี่งัวบ่ได้เลี้ยงเนาะปล่อยไว้
ยามแลงๆเข้าปล่อยแบบนี้แหละ
โอ้ยามแรงๆปล่อยเลย
เขาเรียนอยู่ต่างบ้านนี่เนาะ บริการสุดยอดหลาย
เจ้าเสือไปไวขนาดเลยโอ้ เบิ่งทุกคนเล่าเข้า ตอนเบาใส่ไปยังบ่แล้วอันนี้แหละ รอบที่แล้วยังซ้อมอยู่เลย
มันสุดแรง
<laughs> เดี๋ยวคืออันนี้ก็ตะเรตะยา
<laughs> โอ้จะเสือหลายเนาะมื้อนี้ ไล่กวดเลยจ้ะ ปอโตแดดทุกคน
ให้บ่ใส่อองซอยแล้ว
ขนาด3 โมง ไปสิอ้อมซอย
บ่แล้วนะบ่ใส่โอ้ย
ยังสาวเซ็กนะ
เจ้าเสือแปลกๆเลยเจ้านะ
เปิดมาแกดเยอะ เปิดมาเล็ด
ใช้ทางลัดนะ
ทางไหนทางลัดนะ
ทางลัดทางลัดนี่มีแต่ปลาได้ทางลัดนี่ ระวัง
บ่ได้ย่าน
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
บ่ได้ย่านบ่
ทางเนี่ย
บ่ย่านกองกอยบ่
อันนี้น้องบอกว่าย่างทางใหญ่มันแดดมันร้อนก็เลยไปทางลัดอีกทุกคน
นี่ทุกคน
น้องๆก็รู้จักเส้นทางพี่น้อง
มันก็บ่ได้ไกลเนาะ
ทุกคน มาเบิ่งตามติดชีวิต สาวลาว อุ้ยแดดแดดทุกคนเลย
เหมาะมาก
3 โมง 4 โมงก็แดดเลย
ไม่ย่างนั่นน่ะเฮือนไผนี่ซะ ฮะ
ก็ทำยังไง
ไม่ย่างนั่นน่ะเฮ็ดนั่นน่ะ
โรงงาน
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 โรงงานยัง
มันต้น
โรงงานมันต้น
โรงงานมันต้นโอ้อันนี้บ่แม่นลานมันบ่ ฮะ
ต่อกัน
ลานมันเขาเจ้าซื้อมัน
งานทางเลยโย
โอ้น้องว่าโรงงานมันต้นพี่น้องเอ้ย
<laughs> โรงงานมันต้น
โรงงานมันต้นประมาณส่ำนี้
<laughs> โรงงานมันต้น
อันนี้ก็คือลานมันเขาเจ้าก็มาซื้อมันสำปะหลังพี่น้องเขตชนบทช่วงนี้ก็กิโล800พี่น้องเอ้ยส่วนหลายเขาเจ้าก็บ่ได้
แพงเนาะเดี๋ยวนี้
คน
อ๋ออันนี้ทางลัดบ่เชอะ เอามือนั่นเจ้ากูบ่พาค่อยลัด ไปทุกคน
เออโอเค
ปาดโตเส้นทางไปเอาน้ำ
มีหยังอึกนะ ออนไลน์เนาะ
เย็นแล้วบัดนี้
โอ้สำบายแล้วเส้นทางนี่มันเย็นเนาะ ไปทางนั้นร้อนเลยเด้
ฮ้อนฮ้อนอีก เบิ่งทุกคน เส้นทางบอนน้องๆก็จะเอาน้ำทุกคนเลย กว่าจะได้น้ำกินแต่ละกวดนะ ห่างเป็นกิโลจากหมู่บ้าน
ไม่เรื่องง่ายๆเนาะ
แม่น บ่าวใส่จะตามติดชีวิตชาวลาวชาวเสือกับชาวเซ็กมื้อนี้ มีแต่น้ำไม้ไหลเนาะระวังทาง
อยากจังโอ้ยจะจัง
ไปวานนี่เลย
เพิ่มหน้าก็ทำยังไงเนาะ
จะดังก็
ไม่เป็นยัง
ไปเลย
Kurangก็มาคาริเสร็จ
ปาดตัวทางไปเอาน้ำบ่นี่ โอ้
น้องมันได้กันจังของดังโอ้เป็นทางกันเลยมูจังเจออะไรเจอตะเนนตัวอยากจัง แล้วตัง สุดกี่กูกุยดาวน่ะแล้วก็จังกูคือมันกูคือมันกูหลบเลยก็กูกระจังเงินละอี ไปเลขกระจังกูเอ้ยกูแอนเกกระจังเลยละอี
สิฮอดแล้วบ่เชอะ
หืม
ยังบ่ฮอดอยู่
แล้ว
ปักโต เบิ่งทุกคนสิเอาน้ำมาจังไดบาดนี้เบิ่งขี้ตก ปาดโต เกือบคอยบ่อยู่
ไอ้ปลาบันเคยคืออบัง
อาบังอาชก หรือว่าหน่อไม้บง อาจจะไปหามื้อเช้าได้มั่งใดเสร็จ ก็ พาผู้ใดนี่
ปลาบังตา
พาเบาอย่าเราลงทาง ยังบ่ครึ่งทางอันนี้นะ พอแล้วจะพอเพิ่นเมื่อยแล้ว สบายดี
ก็เอาทางอบังเลยแก
สบายดีอะมวย ไปเอาน้ำเด้อไปเอาน้ำยามมื้อแลง
นี่นะ อ๋อทางอบังก็ออนคักเลย
ใช้หน่อไม้นะ
นี่
ปาดตุทุกคน
มีแต่หน่อไม้งาม
งามๆระวังทางย้อนหน่อไม้
อุ้ยทางอาบัก
ปา
เบิ่ง
ดตุคุย เอาแม่มวยหน่อไม้ไล่3ยอด4ยอดเลย4ยอดนี่
อาบัก
นี่ยอดนี่ก็มี
เต้นเออเลยบางเลยชิ
หน่อไม้หน่อไม้
ได้เมื่อยบ่
มันเลย
ยังบ่ครึ่งทาง
ยังมาฮอดน้ำเนาะ เอา
ไหนก็ไปหน่อยตาอันเออกันไหน
น้องๆก็สิไปต่อแล้วทุกคนเลยมื้อนี้ตามติดวิถีชีวิตน้องก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้อง
เอ้ย
นี่ได้รับชม ได้โดนเทื่อนึงสิพาน้องไปตักน้ำทุกคนเลย
แม่น
เพราะว่าไปทางนี้ก็เป็นเส้นทางลัดเฮาก็ไปเส้นทางใหญ่มันก็บ่ได้พี่น้อง
นี่เดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้หูดแล้วเด่นนะทุกคน เขาระว่างทางไปเอาน้ำ งามๆเขาให้ก็จะ อีกประมาณ 2-3 มื้อก็จะได้กินข้าวใหม่แล้วบางคนก็หูดแล้วนะ เขาให้นี่บ่ได้เกี่ยวได้ทุกคน เขาให้นี่คือแบบเขาหูดเอา มือ ถ้าสมมติว่าคันเกี่ยวแล้วก็คือผิดหีดผิดคองก็คือมีแต่เกี่ยวอันนะหูดเอาอย่างเดียวเกี่ยวบ่ได้ เกี่ยวได้เฉพาะเขาหน้า อุ้ยอุ้ยทุกคนเนี่ยเขางามงามอันนี้ เดี๋ยวเดือนหน้านี่เสียอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งชาวเซิร์ฟกับชาวเซ็ก
เบิ่งทุกคนเลย ข้าวให้โคตรงามเลยพี่น้อง
พูดเขานี่ สุกแล้วสุกแล้ว
ใกล้ที่สุกแล้วทุกคนเลย
เดี๋ยวประมาณ3 มื้อ ก็ได้พูดแล้วก็พ้นบ่ตก
ประมาณใน 3-4มื้อก็ได้พูดแล้วพี่น้อง
บรรยากาศยามแรงๆทุกคนเลย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
ไปหู
ถ่ายรูปอ่ะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวยัง
แม่
น้องน้องถ่ายรูปก่อน
ดึงเลย
โอ้เอา
เอา
ไอ้ไพ่ไอ้บุตาป่ะ น่าติดตามแล้วนะคะโอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
มื้อนี้ก็ซอยน้องก่อนทุกคนเลยใกล้สิฮอดน้ำ
เอา ไปถ่ายรูปจากช่องรูปแล้วก็
เอา
<laughs> ไปก่อนทุกคนเฮา
เบิ่งเส้นทางทุกคนเลย
โอ้โห คือเจ้านะ
โอ้
ฮอดแล้วบ่ ชึบโต
โย
เกือบตก
โอ้เจ้าปลาอีกบ่เจ้า น้องปลาไผ่นี่นะ
รอ FC นะครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
น้องปลาเจ้าวะ
น้องปลานี่นะ
น้องปลาไอ้คือ
ไอ้เคย ไป
ก็จะใช้เบ็ดกบได้นี่นะ
ลักเอาไป
หลังเอาอย่างเอาปลา
ลักเอาปลา ลักเอาซอสเซ็กนี่แหละ
เนาะ ยังไงนะมึงเอาน้ำบ่
แม่
โอ้หอดแล้ว นี่ทุกคนบอลเอาน้ำทุกคน
ไม่ทางนั้น เอาน้ำนี่น้ำนี่ลูก
นี่ทาง
นี่กันไหน
ฟังดิ
เพื่อไหลเลยยังไม่ทันได้หอน
ไปรวมดอน
<laughs> ก็จะได้น้ำกิน
จักโป้ซะ
สอง
สองโป้
ส่งปู
เอา โอ
โอ้
้
ลงน้ำ แล้วบาดนี้เฮาเปียก
ฮะ ลงได้บ่
เลี้ยวบาดนี้ได้เปียกแท้ๆละ เบิ่งทุกคน
อืม
จะอ้องค่อย
เจ้าอ่องคอย เจ้า
โอ้เจ้าเช่
เยอะ
โอ้แอบแล้วเพิ่น
เยอะแซงไว้
ไปถ่ายรูปอีก
ก่อนสิหอดน้ำทุกคน
<laughs> ก็จะได้ว่า
นี่พี่น้อง
โอ้จะมีชาวบ้านนำ
ต้องจับไม้ทุกคนเลยจับถ้าบ่จับไม้แสดงว่าโอ้ยหลุดไปเลยพี่น้อง
ปึ๊บ เอาทุกคนเบิ่งทางลงเอาน้ำ
เอาทุกคน ลุงน้ำนี่อยู่ลุ่มเด้
โอ้
<laughs> จุด ระวังเด้อ
มันยากเด้อเพื่อสิฮอดน้ำทุกคนเลย
ป้าทุกคนเอ้ย
เมทาเพื่อนไปก่อน
นี่ทุกคนฮอดแล้วทุกคน
สบายเด้
สบายป่ะ
สบายทางตักน้ำ
มัน สบาย
เบิ่งนี่พี่น้อง
ฮอดแล้ว
น้ำมันออกจาก
คอยไปตักน้ำบ้านคอยก็บ่อยากเมื่อเลยเพราะว่าสบายแฮง
แต่ สลักหินนะทุกคนเลย
สบายแห้ง
อืม
เสือไหลขย่อยยังสบายแห้ง
พี่น้องเลย แต่บ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องหมู่บ้านนี่ก็เจ้าตักน้ำกิน
นี่
ดำรงชีวิตตามบ้านนอกบ้านนาหมู่บ้านคุณมังมีเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตทุกคนเลย
แม่เฒ่าเพิ่นตักน้ำ
น้ำวันนี้ก็เป็นน้ำทางสามหมู่บ้านไปตักทุกคน นี่
หมดหมู่บ้านมาเอานี่นะ
แม่ อีแม่เพิ่นก็ไปก่อน
ธรรมชาติอีหลีทุกคนเลย
ไป อยากพักแล้ว
โอ้มาอีกแล้ว
เอ้า มาอีกแล้วเราเอาให้นี้
เอาจะเสร็จ ตะกุบตัก
แนะนำตัวเอง
เหนื่อย นี่ทุกคนบอลเอาน้ำ ป้วนมาอีกแล้วพวก เทิงบุก็มี หมดหมู่บ้านมาเอาน้ำอยู่
บอก
ครับ
ไปเอาฟืน
ไม่ได้ อ๋อ
คันบ่ล้างก็บ่ได้บ่ซะ ต้องล้างเนาะ
ปืน
คือบ่ได้ไปอาบน้ำจุดนี้สะอาดกว่าเลย เบิ่งพี่น้องน้ำใสใสเลยทุกคนเลยนี่ เห็นบ่
เราที่แล้วยังบ่สะอาดไปได้เนาะ
น้ำมันออกจากแต่สลับหินดูเลย สุดยอดเลยพี่น้องน้ำใสเลยเด้
ความเป็นดั้งเดิมอีหลีทุกคน
ตักแม่หนึ่งลบ
ดั้งเดิมดั้งเดิมแบบนี้นะ
เบอร์ได้
มีบ้านใดๆที่ยังใส่น้ำแบบนี้นะคอมเมนต์มาบอกบ่าวใส่หน่อยเด้อ
หยุดเลยนะ
ให้ผู้นี้
ลูกสาวมันเอาผัวแล้ว
ดึงขึ้น
บ่มีเลย
บ่มี
ห้ามขึ้นซอยแล้ว
แม่บ่สงสัย บ่มีลูกสาวเลยบ่
ก็มีลูกสาว
อืม บ่มี
อ๋อ
มีแต่ อีแม่กับผัว
มีแต่ลูกชาย
มีแต่ลูกชาย
ลูกชาย ลูกสาวบ่มี
บ่มี
ลูกชายเขาบ่ตั้งน้ำบ่ลูกชาย
บ่
บ่คือ
เขตชนบทเขาเจ้าก็บ่ได้สอนเนาะผู้ชายเนาะ
โอ
ถ้าผู้ห้ญิงนี่ใคร
ปากะยา
กินแล้วก็นอน
กินแล้วนอนกินแล้วไปเล่น
ได้ลูกชาย โอ้
เบิ่งพี่น้องน่าสงสารนะทุกคนเลย
น่าสงสารแม่เฒ่าทุกคนนะ
ຍົກໄຫວບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ເອົາຍົກຊ່ອຍແດ່ ເຈົ້າເຊັກ.
ໜັກເຕີບເລີຍທຸກຄົນເລີຍ.
ແມ່ນ.
ນີ້ລະ ເພິ່ນກະອ່ອງໃສ່ກະຢ່າງ.
ໄຫວບໍ່ແມ່ເຖົ້າ? ເຄີຍຕາກຢູ່ເນາະ. ເອົາ ທຸກຄົນເບິ່ງແມ່ເຖົ້າຂຶ້ນ.
ທາງໃດເນາະ? ໂອ້ ໂອ້ ທາງລັດ
ທາງລັດ ທາງນີ້ໄຄແນ່.
ເສັ້ນທາງທຸກຄົນເລີຍ. ບໍ່ມີລູກສາວ ມີແຕ່ລູກຊາຍ ແບບນີ້ລະທຸກຄົນ ເຂດຊົນນະບົດ.
ແມ່ນ.
ຄັນມີລູກສາວໄຄແນ່ ລູກສາວກໍຊ່ອຍທຸກຄົນ. ຄັນລູກຜູ້ຊາຍນີ້ ໂອ້ຍ ເບິ່ງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເສັ້ນທາງນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ກໍທາງຂຶ້ນ.
ມີແຕ່ລູກຊາຍກໍແລ້ວເລີຍທຸກຄົນ ເຂດຊົນນະບົດບ້ານເຮົາ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້.
ເອົາ ໃຜລືມໂທລະສັບນີ້?
ເອົ້າ ຂອງໃຜນີ້ນະ?
ຂອງເຈົ້າ.
ນີ້ເດ້.
ຜັກປີດ ຜັກອີ່ຫຍັງເພິ່ນ?
ບັດໄມ້ໃນ.
ເອົາໃຫ້ແດ່ ລາວລືມແລ້ວນະ.
ບັດໄມ້ໃນຄືໄລ.
ບາດອນດາ.
ນະ ບັດດອນດາ.
ໄມ້ໃນ.
ດອນດາ.
ຕົບ ເບິ່ງທຸກຄົນ ການດຳລົງຊີວິດເຂດນີ້ ກໍຄືໝົດໝູ່ບ້ານກໍຄືມາເອົານ້ຳໝ່ອງດຽວນີ້ເດ້ທຸກຄົນ ໄດ້ກິນນະ.
ແມ່ເກົ້າອີ້ຈັກຊິໄປຫາທາງໃດ ໄປ ເອົາກ້ອນຫີນໃຫຍ່ໆໂລດ. <laughs> ໂອ້ ວິທີລ້າງກະຕຸກ
ເຂຍ່າ
ເອົາດິນຊາຍເຂຍ່າ ເຂຍ່າ ເຂຍ່າແຫ້ງມັນກະສະອາດໄວ ເຂຍ່າຊ້າກໍແລ້ວ.
ມາອີກແລ້ວ
ມາອີກເນາະ ສາບານເນາະ.
ຍາມມື້ແລງເລີຍເຕັມເລີຍເນາະ. ໂອ້ ສຸດຍອດ.
ກິນເລີຍ ກິນໂຊ
ກິນເລີຍ ຕັກພ້ອມກິນພ້ອມ.
ເປັນວ່າຄັນບໍ່ກິນ ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍເພື່ອຊິຮອດນ້ຳ.
ແມ່ນ. ລົງມາເລີຍແມ່. ໂອ້ຍ ຊາວບ້ານກໍລົງມາເອົານ້ຳທຸກຄົນນະ. ຍາມແລງ. ເອົາ ເອົາ. ປາໂຕ ກະຕຸກໃຫຍ່ເນາະເຈົ້າ. <laughs> ສາວລົດຈັກມາ ໄດ້ໃຫ້ກະຕຸກໃຫຍ່ເຂົາໃສ່ກ່ອນ. ກໍຊິເມືອໄວ ກໍພາລູກນ້ອຍ. ດູແລເຈົ້າຂອງແດ່ເດີ.
ນາງເນາະເອີຍ ໂຍນສະເລ ສະເຊັກ ມັນສະເຊັກ.
ສັ່ນຄັກ ອັນນ່າ ສາວເຊີ ອີຫຍັງສັ່ນຄັກ ສາວເຊີ?
อ๋อเขย่าคักแท้ชาวเซอะบ่โอ้
ยอมตัดยาหน่อย
<laughs>
เชื่อจะไทยเนี่ย
โอ้โห
เอา
อย่างมันเลย
จะงานเลยยอมมัน
บ่วงบ่วงเบิ่งเด้อ
นะ เจ้ากามาบ่
<laughs> สองคนกับไอ้บุญตาบ่นี่
ข้างกันก็เฮ็ดไปที่ข้า
แต่ก่อนนั้น นะตอนนั้น
เลินตะบันมันอัน นะเย็ดละ เดี๋ยวอีก
ฮะ
ไปแล้วบ่เจ้า
แล้วเซ็ต
แล้วแล้วเนาะ
เย็ดเลยอ่ะเย็ดเลย
โอ
อ๋อ
เรา
เซกแล้วแล้ว
แล้วเดี๋ยวนั่งท่า
ส่วนเอ้ยเพิ่นหักมากำลังเอ้ยเพิ่นเอาตุกใหญ่ๆเลยทุกคนเลยเอาตุกน้อยคันเซกมันก็สิเบิดไวทุกคน
เนี่ย
เอาเพิ่นจัดบัดนี้ตุกใหญ่มาแล้ว
คือจะเต็มไว้ละ บ่ได้กองบ่ได้กันเลยทุกคนเลย
เวลาจังหวะเนาะจะกำลังไปตุกเนาะ
<laughs> บ่าววงว่าอยากช่วยเด้ เอิ้นบ่าววงแน่ มาช่วยเขย่า <laughs>
ไม่อยากเอิ้นเลยผมบ่าวเขา
ว่าผู้บ่าวผู้ใดเด้
บ่ฮู้ บ่าววงมีผู้สาวแล้ว
ตัวไว้นี่ เยอะอย่างแต่หมดเลย
<laughs> หน้าแรงก็บ่แห้งครับ ถ้าทุกคนได้เบิ่งคลิปเก่าก็เห็นอยู่ น้ำนี่ หน้าแรงกันไหลแบบนี้แหละ ปาดตุใหญ่แท้นั้นนะ20 ลิตรละมั้ง
นอนแล้วเถอะ
แสงทุกคนเลย แสงมันส่องมา บ่อเนาน้ำ อันนี้ก็คือกอหน่อไม้ไร่เลยทุกคนเด้อ
ลำบากแล้ว
ธรรมชาติดีๆโอ้ นี่รอบๆ เอ้ยเพิ่นแล้วไว้นั่งซิวเลยเนาะ
เพิ่นอองใส่ไม้อีกเด้
อะไรไป
<laughs>
เส้นทางสุดโหดเลย
โอ
แบบนี้นูแม่น
้ เออสลาดเนาะ
เออมันง่าย
ใส่
โอ
เลย
สมุนไพร
้
สูตรเพิ่นมันแม่นธรรมดาเด้
แม่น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 
สันสูง
ชั้นสูง <laughs> สุดชั้นสูง
สูตรสันสูง
ใส่ตุ้ย
หลังจากตักแล้ว
เก็บบ้านงาม
รอทาหมู่บ่เนาะ เป็นยังเจ้าคือบ่เมื่อก่อน เจ้าเสอะให้บ่ อ๋อบ่ได้ย่านเนาะ
ก็ มากระตุกเลย
สาวเสอะเจ้าคือโดนแท้ อ๋อเจ้าล่างกระตุก ถ้าบ่ได้เป็นแฟนกับสาวเสอะนี่โอ้ยวาสนาบุญเด้ทุกคน เพิ่นยาว
เพิ่นเขย่าเก่งบ่
เพิ่นก็เจ้าเก่งหลาย
<laughs> เพิ่นเขย่าเก่งบ่ได้เป็นแฟนกับซอยเชอะ
ว่าจะเป็นตุกน้อยตุกใหญ่เขย่าได้เบิดเบิ่งพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยทุกคน
เอกจะเอามาตุก
สูตรวิธีล้างกระตุก